คิดถึงยังไงไม่ให้เป็นทุกข์ นี่เป็นอีกบทเรียนรู้หนึ่งของนายตะวัน ที่จิตมันคิดถึงจันทร์ แค่วันที่ชาวนา เอารถไถนามาไถ ได้ยินเสียงตึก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 อย่างนี้ก็คิดถึงจันทร์ เพราะที่บ้านคลองพระอุดม ซึ่งมาก่อร่างสร้างด้วยกันกับจันนั้น ก็จะมีเสียงรถไถนาของลุงปึ๊ดหรือปลื้ม <laughs> นายตะวันลืมไปแล้ว <laughs> ต้องถามน้องจันว่าแกชื่ออะไร ก็จะทำให้คิดถึง แต่ปัจจุบันนายตะวันก็หาวิธีที่จะไม่ต้องเก็บเอาเรื่องในอดีตมาคิด ก็เปลี่ยนเป็นตั้งจิตภาวนาให้คนที่เรารักเราคิดถึงนั้นอยู่ดีมีสุข ส่วนตัวเองก็รักษาคำมั่นสัญญา ที่เคยพูดเอาไว้ว่า จะอยู่รอจันทร์ <laughs> ไปจนกว่าวันสิ้นใจ แต่ที่บอกว่ารอจันนี้ ไม่ได้หมายถึงไม่ให้อิสระแก่จันและไม่ใช่จะไม่มีเงื่อนไขอะไรเลย คือหมายความว่าถ้าจันไปอยู่ดีมีสุข มีครอบครัวใหม่ มีสามีมีลูก ชีวิตของจันก็ต้องไปรับผิดชอบตรงนั้นให้มันดีให้มันถูกต้องไป จะกลับมาหานายตะวัน แบบที่ตนยังมีภาระหน้าที่อยู่อย่างนั้นไม่ควร <laughs> อันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับคุณธรรมน้ำใจ ส่วนคำมั่นสัญญาที่นายตะวันให้ไว้ มันเป็นสัจวาจาของลูกผู้ชาย ที่ก็จะรักษาเอาไว้อย่างนั้นจนถึงวันที่ตัวเองตาย เพราะคนไร้สัจจะย่อมทำอะไรให้สำเร็จไม่ได้ นายตะวันยึดมั่นในสัจวาจา ดังนั้นเมื่อตัวเองอยู่คนเดียวอย่างนี้ ก็เชื่อว่าสุดท้ายปลายชีวิต ปณิธานอุดมการณ์ที่ตั้งไว้จะสำเร็จแน่นอนครับ